สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
งานเข้า บิ๊กโจ๊ก โดนแจ้งเอาผิดคืน ม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คดีเป้รักผู้การ หลังจับก๊วนตำรวจไถเงินเว็บพนัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ เฟซบุ๊ก เพจ สาม นิวรายงานว่า ที่กองบัญชาการตำรวจอบสวนกลาง บชก นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์และดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐในหลายคดีหนึ่งในนั้นเกี่ยวข้องกับคดีดังในวงการตำรวจกับเว็บพนันกรณีการจับกุมผู้การตำรวจชลบุรี พร้อมชุดจับเว็บพนันรวม สิบ ราย โดยการยื่นหนังสือครั้งนี้เป็นแจ้งดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีรีดทรัพย์พนันออนไลน์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท พร้อมให้ดำเนินคดีกับคณะทำงานที่แจ้งข้อหา พันตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตา รองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอง และพตเต่าททหารปฐมพงษ์มีอยู่ สารวัตรกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองที่ถูกดำเนินคดี ขณะที่ร้อยตำรวจเอกชยุทธ รองสารวัตรเมืองพัทยาซึ่งเป็นผู้ปลอมแปลงเอกสารราชการ ใช้ลายเซ็นปลอม รวมถึงออกเลขคดีปลอม แต่กลับกันร้อยตำรวจเอกชยุทธเป็นพยานทั้งที่ร้อยตำรวจเอกชยุทธเป็นผู้ร่วมขบวนการรายสำคัญ แถมยังใช้ร้อยตำรวจเอกชยุทธมากล่าวหาตำรวจนายอื่นอีกด้วย นอกจากนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผบ.ตำรวจที่ต้องการให้การดำเนินคดีเป็นคดีตามพรบอุ้มหายอีกด้วย ขณะที่เพจเครือข่ายเพื่อนตำรวจระบุว่า การยื่นหนังสือดังกล่าวเป็นการร้องทุกข์โทษดำเนินคดีอาญา ผู้กำกับคูคอตกับพวก คณะกรรมการสอบสวนภาคหนึ่งและรองผบ.ตรัก บิ๊กโจ๊กกับคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งจากผบ.ตำรวจในคดีเป้กับพวกที่ไม่แจ้งข้อหาร้อยตำรวจเอกชยุทธในคดีเป้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านกลับเอามาเป็นพยานอันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ